สวัสดีครับ ผม Notty Story วันนี้ผมจะมาบอกเล่า 10 อันดับหนังที่ผมชอบมากที่สุดในปี 2021 นี้นะครับ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 Eternal ฮีโร่พลังเทพเจ้า Eternal เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Marvel Studio ที่แตกต่างไปจากหนัง Marvel Studio เรื่องอื่นๆ ด้วยการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ แตกต่างไปจากขนบเดิมของ Marvel Studio ที่เป็นหนังสูตรสำเร็จ แต่ถึงแม้จะแปลกใหม่ แต่กลับได้รับคะแนนวิจารณ์จากนักวิจารณ์ออกมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้จะแป๊กหรือเปล่า แต่พอได้เข้าไปดู ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่แป๊กครับ รู้สึกสนุกมากๆ และอลังการสุดๆ โดยเฉพาะฉากแอคชั่นตอนสุดท้ายโคตรอลังการเลยครับ ทำให้ผมอยากดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มาเวลเรื่องต่อไปมากๆเลยครับ และ Eternal จะเข้าฉายใน Disney Plus Hotstar ในวันที่ 12 มกราคมที่จะถึงนี้แล้วครับ อันดับที่ 9 Shang-Chi and the Legend of Ten Rings ชางชีกับตำนานลับเทนริง ชางชีก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่จาก Marvel Studio อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆ และชางชีก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องแรกอีกด้วยนะครับที่ผมได้ไปดูในโรงภาพยนตร์ในปีนี้ เนื่องจากหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องก่อนหน้าอย่าง Black Widow นั้นผมได้ดูผ่าน Disney Plus ครับ ชางชีเป็นหนังที่เปิดตัวละครซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่อย่างชางชีออกมาได้เท่และมีสไตล์มาก และฉากแอคชั่นภายในเรื่องก็ถือว่าทำได้ดีมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบหนังเรื่องนี้มากกลับไม่ใช่ตัวละครชางชีนะครับ แต่กลับเป็นตัวละครร้ายอย่างเหวินหวู่ที่รับบทโดยเหลียงเฉาเหวยมากกว่า เพราะเหลียงเฉาเหวยได้ตีความตัวละครเหวินหวู่ออกมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางหน้าตา ฉากแอคชั่นที่ทางเหลียงเฉาเหวยได้ออกแบบขึ้นมาเอง ทำให้ตัวละครนี้ออกมาดีมาก จะบอกว่าเหวินหวู่แบกทั้งเรื่องก็ว่าได้ และชางชีก็สามารถหาดูได้แล้วที่ Disney Plus Hotstar นะครับ
อันดับที่ 8 The Mitchells vs The Machines บ้านมิตเชลปะทะจักรกล บ้านมิตเชลปะทะจักรกลเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันแนวไซไฟคอมเมดี้และก็เป็นแอนิเมชันที่ดีที่สุดอีกเรื่องหนึ่งในใจผมเลยก็ว่าได้ บ้านมิเชลปะทะจักรกลเป็นแอนิเมชันที่งานภาพดีงาม เพลงและดนตรีประกอบภายในเรื่องก็ฟังแล้วคุ้นหู เนื้อเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวและสังคมในปัจจุบันทำให้ผมดูหนังเรื่องนี้แล้วอินมากๆ ตัวเนื้อเรื่องดูได้เพลินๆไม่น่าเบื่อ มีทั้งแอคชั่น คอมเมดี้ซาบซึ้งกินใจ ถือว่าครบรสมากเลยครับกับแอนิเมชันเรื่องนี้ และเรื่องนี้สามารถหาดูได้แล้วที่ Netflix นะครับ
อันดับที่ 7 Fear Street ถนนอาถรรพ์ Fear Street เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่นำคอนเซปต์หนังสยองขวัญคลาสสิกชื่อดังมาดัดแปลงยำรวมกันไว้ในหนังเรื่องนี้ เดิมทีผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหนังสยองขวัญสักเท่าไหร่ แต่พอได้ดูเรื่องนี้ผมกลับชอบหนังเรื่องนี้มากครับ ตัวหนังมีทั้งหมด 3 ภาค ถึงแม้ภาคแรกสำหรับผมแล้วจะดูน่าเบื่อไปหน่อย แต่พอดูครบ 3 ภาคแล้วผมรู้สึกว่ามันสนุกมาก โดยเฉพาะตอนที่เฉลยปมต่างๆ แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าว้าวกับเรื่องนี้มาก เรื่องนี้ก็สามารถหาดูได้แล้วทั้งหมด 3 ภาคใน Netflix ครับ อันดับที่ 6 รูโรนิ เคนชิน The Beginning ซามูไรพเนจร ภาคปฐมบท รูโรนิ เคนชิน เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากมังงะหรือหนังสือการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่น หนังสร้างมาแล้วทั้งหมด 5 ภาค ส่วนภาคนี้เป็นภาคสุดท้าย และภาคนี้ก็เป็นภาคที่ผมชอบมากที่สุดอีกด้วย ถึงแม้ภาคนี้ฉากแอคชั่นจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับภาคอื่นๆ แต่เนื้อเรื่องของภาคนี้บอกเลยว่าเข้มข้นมากกว่าภาคอื่นๆแน่นอน และมีความ real เป็นอย่างมาก ถึงแม้ฉากแอคชั่นต่างๆจะน้อยกว่าภาคอื่น แต่ว่าภาคนี้ผมก็ชอบฉากแอคชั่นตอนต้นเรื่องเป็นอย่างมาก ผมรู้สึกมันโหดดิบเถื่อนดี และอีกสิ่งหนึ่งที่ดีงามที่สุดของภาคนี้เลยก็คือโทโมเอะนางเอกของภาคนี้นั่นเองที่แสดงได้เข้ากับบทบาทเป็นอย่างมาก แถมยังน่ารักอีกด้วย รูโรนิ เคนชิน ภาคปฐมบทก็สามารถหาดูได้แล้วใน Netflix นะครับ
อันดับที่ 5 The Guilty เส้นตายสายระทึก The Guilty เป็นหนังแนวอาชญากรรมระทึกขวัญ ถึงแม้หนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องจะให้เราเห็นแค่ฉากฉากเดียว และรับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดผ่านโทรศัพท์เพียงอย่างเดียว แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ลุ้นระทึกไปกับสถานการณ์ภายในเรื่อง บวกกับการแสดงของแจ็ค จิลเลนฮาลที่ดึงดูดให้เราอยู่ติดจอไม่ไปไหน และแบกหนังทั้งเรื่องได้อย่างอยู่หมัด โดยที่ไม่รู้สึกเบื่อเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องนี้ก็สามารถหาดูได้ที่ Netflix ครับ อันดับที่ 4 Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ Free Guy ก็จะเป็นหนังแนวแอคชั่นผจญภัยคอมเมดี้ หนังเรื่องนี้ดูได้เพลินมากเลยครับ ผมชอบมากเลยทั้งฮาทั้งมัน แถมมี Easter egg จากเกมและหนังอีกมากมาย แถมตอนสุดท้ายยังมีเซอร์ไพรส์ให้กับเราอีก หนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังสุดยอดแห่งปีอีกเรื่องเลยนะครับ เป็นหนังที่ไม่ควรพลาดเลยครับ สามารถหาดูได้แล้วที่ Disney Plus Hotstar ครับ อันดับที่ 3 The Suicide Squad ทีมวายร้ายพลีชีพปกปักพิทักษ์โลก The Suicide Squad ก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่จากฝั่ง DC ที่เป็นหนังรวมเหล่าวายร้ายที่ทำภารกิจพลีชีพเพื่อปกป้องโลก แล้วก็เป็นอีกเรื่องที่ผมตั้งตารอคอยที่จะได้ดู เพราะเป็นหนังที่กำกับโดยเจมส์กัน เป็นผู้กำกับที่กำกับ Guardian of the Galaxy จึงทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ และพอผมได้เข้าไปดูแล้ว ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันโหด มัน ฮา กวนประสาทมาก นอกจากจะโหดมันฮาแล้ว เรื่องนี้ก็ลุ้นทั้งเรื่องครับว่าจะมีตัวละครตัวไหนตายอีกบ้าง เพราะเรื่องนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้จริงๆครับว่าใครจะรอดและใครจะไป ที่หนังมันออกมาสนุกโหดมันฮาอย่างนี้ ก็เพราะการกำกับของเจมส์กันที่ได้ปล่อยของแบบสุดๆครับ เนื่องจากทาง Warner ให้อิสระกับเจมส์กันอย่างเต็มที่ โดยไม่มีการแทรกแซงแต่อย่างใด ทำให้หนังออกมาดูสนุกมากๆเลยครับ และเรื่องนี้ก็สามารถหาดูได้แล้วที่ HBO Go ครับ อันดับที่ 2 Godzilla vs Kong นี่ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมตั้งตารอคอย และก็สมกับการรอคอยจริงๆครับ เพราะเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองอสูรยักษ์ ระหว่าง Godzilla กับคอง และเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมาก ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนัง monster ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับผมนะครับ ทั้งฉากแอคชั่น การสู้กันบนเรือ และฉากแอคชั่นตอนสุดท้าย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อลังการจริงๆ แต่ถึงแม้ฉากแอคชั่นจะดีแค่ไหน แต่ว่าก็มีส่วนน่ารำคาญอยู่พอสมควรครับ เช่นตัวละครฝั่งมนุษย์ที่มาจากภาคที่แล้ว ผมรู้สึกรำคาญมาก แต่ว่าตัวละครฝั่งมนุษย์ที่อยู่กับคอง ผมรู้สึกไม่น่ารำคาญเลยครับ เป็น support ให้กับคองได้อย่างดี ถ้าไม่มีมนุษย์เหล่านี้ ผมว่าคองน่าจะตายไปแล้วแหละ เรื่องนี้มันมันมากจริงๆ ผมอยากกลับไปดูอีกหลายๆรอบเลย ซึ่งตอนนี้ก็หาดูได้แล้วที่ HBO Go นะครับ อันดับที่ 1 Spider-Man No Way Home Spider-Man No Way Home ก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Marvel ที่เป็นเรื่องสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ ซึ่งเป็นหนังที่ทุกคนต่างรอคอย เป็นหนังที่สมกับการรอคอยจริงๆ เพราะว่าเกินคาดหวังไปมากเลยครับ เป็น Spider-Man ที่ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดจริงๆ เพราะว่ามันสุดยอดมากๆ ผมน้ำตาซึมทั้งเรื่องเลยครับ ทั้งรู้สึกปลื้ม รู้สึกเศร้า รู้สึกดีใจ รู้สึกอะไรหลายๆอย่างกับหนังเรื่องนี้มากเลยครับ และภาคนี้ก็เป็นภาคที่ดีที่สุดใน Spider-Man ทั้งหมดสำหรับผมเลยครับ ถือเป็นภาคที่ดีมากๆ จนอยากจะไปซ้ำอีกหลายๆรอบเลย และ Spider-Man No Way Home ก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่จาก Marvel Studio ที่ผมชอบมากที่สุดเป็นอันดับ 2 เลยครับ และ Spider-Man No Way Home ก็เป็นหนังที่ดีที่สุดของปีนี้จริงๆ และใครที่ยังไม่ได้ดู Spider-Man No Way Home นะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีหนังอะไรที่ชอบมากในปีนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ